มาครับ วันนี้ผมพา ลูกค้ามาชมบ้านนะครับ อยู่ โซน หนองพานพุกนะครับอำเภอหัวหินนะครับ จังหวัดประจวบ เป็นบ้านเดี่ยวนะครับ เนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวาครับสองห้องนอนสองห้องน้ำ บรรยากาศนะครับ พื้นที่จะกว้างมากๆนะครับ หลังนี้มีสระน้ำด้วยนะครับ ขนาด เจ็ดคูณสาม เมตรนะครับ บ้านหันหน้าทางทิศใต้นะครับ บรรยากาศลมเย็นสบายมากครับ อันนี้รอบๆนะครับ นะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปชม ภายในบ้านนะครับ เดินเข้ามาในบ้านครับ ก็จะเป็นห้องโถงกว้างๆเลยฮะ นี่จะเป็นห้องนอนที่หนึ่งนะครับ เป็นบ้านใหม่นะครับลูกค้าหลังนี้ อันนี้จะเป็นห้องมาสเตอร์นะครับ เป็นห้องนอนห้องใหญ่แล้วก็จะมีห้องน้ำด้านใน นี่จะเป็นห้องน้ำนะครับ ขยับมาด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของซิงค์ล้างมืออะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งด้านนี้นะครับ ด้านข้างประตูสามารถเปิดออกไปที่ สระน้ำได้นะครับ บรรยากาศดีครับ อยู่ติดกับวัดหนองพันพุกครับ สำหรับลูกค้าครับที่ สนใจ